สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ครับ พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง บริหารความรู้สึกอย่างไรเมื่อไม่สมหวัง ผู้ฟังทุกท่านครับ ทุกๆคนบนโลกใบนี้ในการดำเนินชีวิต ไม่มีทางหรอกครับที่จะสมหวังได้ดั่งใจไปเสียทุกเรื่อง ในขณะเดียวกันครับก็มีผู้คนมากมายได้มีการฝึกฝนตัวเองให้กลายเป็นคนที่นิ่งเป็นเย็นได้ปล่อยวางเร็วให้อภัยได้ทันที มีหลายๆคนครับไม่มีอคติไม่คิดพยาบาทไม่อาฆาตมาตร้าย แล้วก็มีมากมายครับที่ใช้กฎแห่งแรงดึงดูด คิดถึงแต่เรื่องและก็โอกาสดีๆในโอกาสถัดไป ในขณะเดียวกันครับมีอีกมากมายมหาศาลทีเดียวครับที่ฝึกที่จะนิ่งรอสิ่งที่ดีกว่าเดินทางเข้ามา และก็ยังมีอีกหลายหลายคนครับเขาหันไปสร้างโอกาสใหม่ๆและแน่นอนครับระหว่างการดำเนินชีวิตของผู้คนเหล่านี้เขาผ่อนคลายจิตใจ ด้วยหลักการคิดที่ว่า ชีวิตของเราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันเห็นไหมครับดังนั้นครับความรู้สึกของเรามันผูกพันกันตั้งแต่อารมณ์ความคิด ความรู้สึกการสัมผัสจินตนาการนะครับไม่ว่าจะเป็นการควบคุมบริหารและดูแล สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะผูกพันกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่มีใครขอย้ำว่าไม่มีใครที่เกิดมาแล้วสมหวังทุกประการ แต่ก็ไม่มีใครนะครับที่ดำเนินชีวิตและผิดหวังซ้ำซากอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นครับไม่สมหวังหรือผิดหวัง อีกไม่นานมันก็จะมีสิ่งที่สมหวังและได้ดั่งใจ การดำเนินชีวิตของเรานี่แหละครับที่จะทำให้เรานั้นแข็งแกร่ง เพียงแค่ฝึกให้นิ่งเป็นเย็นได้นะครับปล่อยวางให้เร็วเขาบอกว่าทุกครั้งเมื่อไม่สมปรารถนาให้นิ่งให้สงบสิ่งที่ดีกว่ายิ่งใหญ่กว่ากำลังจะเดินทางมาหาและคืบคลานเข้ามาครับใช้กฎแห่งแรงดึงดูดดังนั้นตัวของเราใจของเราความรู้สึกของเราต้องดูแลเขาอย่างดีนะครับไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรก็แล้วแต่เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วล้วนดีหมดนะครับใครเจอเราเขาต้องโชคดีนะครับเราจะเป็นอย่างที่เราคิดการดูแลความรู้สึกก็เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตในยุคปัจจุบันนะฮะยิ่งสถานการณ์แบบนี้แต่ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ครับกฎไตรลักษณ์เขาบอกไว้ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะครับทำจิตใจให้สบายเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็เดินทางมาถึงแล้ววันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ